ผมย่านผมบ่มัน โอ้ ผมย่านผมบ่คิว <laughs> ผมว่า ว่าซั่น มันว่า <laughs> มันจำว่า โอ้ย คิวบ่คิวก็ซ้ำแล้ว เพิ่นถามเนาะ ว่าซั่น ถามว่าจั่งใดก็ฝันว่าจั่งซั่นตั๋ว ฝันว่าจั่งใดก็เว้าไปก็แล้วเด้ล่ะ ว่าซั่น แล้วอยู่แล้ว อันนี้ออกมาตีบ่ถืก เขาเจ้าสิฟังมันก็ว่าไปตั๋ว
มันฝันแต่มื้อใด
บักตั้มบ่ มันฝันต่องวด
ก็ต่องวดพุ้น
เออ มันคืนที่สองหรือคืนที่สามนี่แหละ อยู่ช่วงนี้ล่ะ บ่โดน บ่โดนดอก เลขออกแล้วก็ประมาณสิคืนหนึ่งหรือสองคืนนี่ล่ะ อย่างโดน บ่แม่นซ้ำ พ่อใหญ่หวัง เลขออกจังมื้อนี้แม่นบ่ จังมื้อแลงมันบ่ฝัน จังมื้ออื่นมันฝัน มันเว้าอยู่ ผมฝัน เลขออกแล้ว มื้อคืนเลขออก ผมบ่ฝันเด้ ผมมาฝันมื้อลุนมานี่ไปซั่น นี่เตี้ยตายแอแสแม่แมว โอ้ย ผมเห็นคัก เห็นคนฆ่าลุงเตี้ย ฆ่าตายแล้ว ไปขนำ มาไปเฮามาหนี เพิ่นว่ามันตายแล้วล่ะ ตายคักแล้วเพิ่นน่ะ โอ้ย ผมสะดุดลงขึ้นว่าแม่นเขาฆ่าลาวอีหลี เพิ่นว่า ลาวเซ็นดึกดัดดึกดัดดึกดัด คือจั่งกบถืกอันน้ำฮ้อนถืกเกียนี่แหมว่าซั่น ข้อยเลยว่า บักเตี้ยนี่มันเป็น 15 คันข้อยฝันเกี่ยวมัน
เตี้ยนี่ ฝันเกี่ยวมัน
คันข้อยฝันเกี่ยวมัน มันเป็น 15 งวดนั้นข้อยฝันว่าพ่อใหญ่เสียงน่ะ มีดแหลมสับดังแอ่นมันเนาะ เลือดมันไหลสดๆๆ ข้อยถือขันไปตรงเนาะ พ่อใหญ่ลิ้นบีตี้บีตี้มา ข้อยเอาหัวไปล่ามนั่น อยู่หน้าปั๊ม เถอะๆ ซื้อเลขว่าเจ้านั่น ว่าซั่นว่า ห้วย เอาให้จัก 50 บาทแน่นะ ว่าซั่น เอาหยังพะนะ เอา 15 กลับบ่ บ่ ออกมา 15 อีหลี ข้อยเลยได้ 3,500 บักเตี้ยเด้ ขนาดข้อยเอาขันไปตรง คันสิมีดวง ข้อยยังบ่ตีว่าเป็นศูนย์เด้อขัน เลือดลูกข้อยย้อยออกสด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 แหม มีดข้อยตีเป็นหนึ่งเนาะ บักเตี้ยมันเป็นห้า ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยว่าข้อยฝันจับพิรุธได้นะ คันข้อยฝัน ฝันเกี่ยวมัน มันเป็น 15
มันเป็น 15 แม่นบ่ แต่ว่าอันนี้ตั้มเป็นผู้ฝันเนาะ
บักตั้มเป็นผู้ฝัน ข้อยยังว่าบ่ออกคลิปก็ได้ มันเว้าข้อยฟัง
อายุมันเท่าใดเตี้ย
ห้วย มันเกิดอัน อิหยังล่ะหึ 06 บ่หึ โอ้ อัน 26 บ่หึ ว่าจั่งซี้ล่ะ มันได้หลายเด้ อายุมัน
26
หมู่เดียวกันนั่นบ่
26 หรือ 25
ในบัตรมันแม่ล่ะ 25 บ่
เกิด พ.ศ. 25
แม่นตัว มันว่าในบัตร ในบัตรมันบ่นั่นเด้ มันบ่ตั๋วเด้
แม่นบ่
บ่แม่น อีวันหมู่มัน
มันก็ 41 ปี
เออ พ.ศ. เดียวกัน
เออ 41 ปี
บักเตี้ยกับครูวัน
พ.ศ. 25 25 ก็ซื้อ พ.ศ. เกิดมันกับอันอายุมันทนตัว
เกิด 41 พ.ศ. เดียวกัน แต่อีนั่นออกก่อน เออ บักนี่เป็นน้องอยู่ น้องว่าน้องเดียนไหม เออ ปีเดียวกัน พ.ศ. เดียวกัน กับครูวันนี่ อีวันได้เท่าใด บักนั่นก็ได้เท่านั้น บักนี่ได้เท่าใด อีนั่นก็ได้เท่านั้น
อายุเขาก็สิ 41 42
อยู่ว่างนี่ละ
แต่ว่าเกิด พ.ศ. 25
ข่อยบ่เบิ่งบัตรมันจะเทียตัวละ
แม่นอยู่ดอก 41 ปีละ ย่าง 42 ซื้อรถ 25 กับ 41 หมดศาสตร์
ข่อยบ่จักโตซื้อแม่ ข่อยบ่จักโตซื้อ งวดนี้ เจ้าเป็นหยังว่าแม่ ข่อยฝันตั้งแต่ 11 มันก็พลาดแม่นบ่ ตีเอาบ่เป็น เณรน้อยสองคนหัวเพียงกันลัดจัด ว่าแกงค้อนใส่พ่อครู พ่อครูแล่นกลับคืนข่อยว่า บาดนี้ก็ 16 นั่น กับ 5005 นี่ มันออก 05 แม่นบ่ กับ 16 แม่นบ่ ตีถืกทั้งบนทั้งล่าง ฮอดบักอ้ำมาขาย ข่อยเบิดตั้ง 400 500 ข่อยบ่คือพ้อจักเม็ดอันเลข 16 กับ
เลขเจ้าของเนี่ย
เขียนไว้ บัดเขียนไว้ โอ้ย แม่มึงเอ้ย เลข 50 ข่อยว่า โอ้ เลข 05 04 05 เอากันไว้เด้
ด่าเจ้าของบ่หั่น
ด่า
ด่าซื่อๆ
เออ ด่าซื่อๆ
บ่ตี
ด่าซื่อๆ ตัว
บ่ตีเจ้าของ
บ่แม่นบ่ตี เขาเขียนไว้แล้ว
บ่ตีเจ้าของตัว บ่เอาค้อนเอาไม้ก็ประกอบสับเจ้าของตัว
บ่ สับบ่ได้ ย้านมันเจ็บ
<laughs> ด่าเจ้าของ
ด่าเจ้าของ มันเข้าคักแม่ มันเข้าสอง
ตัว มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอ้ย
งวดนั้น
งวดนั้นมันก็มา 11 แม่นบ่ ข่อยก็เว้าเจ้าฟังอยู่
หัวเพียงน้อยสอง เณรน้อยสอง ถือค้อนใส่พระครูนั่นน่ะ
เออ สององค์มาแต่ไสหมู่เจ้าจังมาอันไล่เพิ่น
พุ่นนี้
มาบิณฑบาตซุมื้อซุมื้อ
เขาตีไป 27 28 พุ่นนี้
ว่า
กับ 21
ไม่ แม่ออกพะนะ มาตั้งแต่วัดปู่เสนตัว จังหวัดอุดร เณรน้อยว่า เณรน้อยเพิ่นคือปู่เสนนี่ หัวเพียงกัน คือหยังนี่ โอ้ เลขออกว่า 11 ห้วย ข่อย ห้วย ว่าสิหงายลงนี่ ข่อยกะย้านข่อยเจ็บหัว บ่อยากพลาดดอก บ่จักแนวเฮ็ด เฮ็ดหยังล่ะ มันบ่น่ะ เออ อันเพิ่นเว้าไว้เด้อ เออ มันหลายมันกาหาน ค้านหลายมันกาหัก เพิ่นว่า เฮ็ดพอดีแน่เด้ แม่นตัวเนาะ
มันไหลมันขาห่าน คลานไหลมันขาหัก
เออ อ๋อ มันไหลมันขาห่าน คลานไหลมันขาหัก เพิ่นว่า
อ๋อ
คันมันก็ไปไวแล้วล่ะมันก็ห่านตัวมันล้ม คันคลานหลายก็เอาแก้งแก้แก้งยันมันก็
บ่อยากไปดู
โอ้ย ยางแตกยางระเบิดไป โอ้ มันได้เบิดเด้ ได้ก็ได้
โอ้ สุภาษิตพังเพย สุภาษิตนี่ยังอยู่ตอนนี้
ยังตัว
มันไหลมันขาห่าน คลานไหลมันก็ขาหักเนาะ
โอ้ย คันซั่นเพิ่นสิว่า พระโลนี่มันพาตู่ตกต่ำหมดเนาะ
มันต้องไปแบบกึ่งๆ กลางๆ เนาะ
สอนตัวเองบ่ได้ ไผสิย่องว่าดี เพิ่นสิว่า
แม่นอยู่ดอกวะ
ว้าย เว้าให้หมู่มันเว้าได้อยู่ แต่ว่าเจ้าของนี่คุมสติอารมณ์เจ้าของบ่ได้
คือกันกับซื้อเลขกันเนาะ บอกแต่หมู่เซา
บอกแต่หมู่เซา หมู่มาขายก็ว่า เจ้าจะไปหาพ่อใหญ่เสียงเด้อ บ่อยากให้ออกคลิปอยู่ตัวตาย ข้อยสิซื้อผู้เดียวเว้ย
ซื้อผู้เดียวติ
โอ้ย พ่อใหญ่หงวนเอ้ย มันสิได้ดูหมอหาจังได๋ซื้อลอตเตอรี่ ว่านายกนี่มันเป็นแล้วเป็นอีก มันโต้แล้วโต้อีก ยากแล้วยากอีก เลยไปซื้อ 30 ใบหนึ่ง ลองเบิ่งก่อนนะ เอามาให้ข่อยเบิ่งเนี่ยเป็นหยัง ซื้อนั่นซื้อตัวใด ซื้อ 30 โอ้ ซื้อเลข 30 เอา คือซื้อตัวเก่าพ่อใหญ่ ซื้อตัวเก่านี่ล่ะ มันสิออก มันได้ยากพะนะ เออ พ่อใหญ่สิตาได้เป็นแม่นบ่ล่ะ เออ คนที่ 30 ต้องเอาตัวนี้ เอาไปเสี่ยงไว้ ไว้ใต้บ่อนนอนเจ้าของหั่น ข้อยก็บ่มั่นใจ เป็นหยังจังบ่มั่น ข้อยว่ามันเพิ่นเสี่ยงหลงหม่อง เพิ่นสิไปไว้หั่น อยู่ที่แรก เพิ่นสิไปไว้ใต้สาดบ่อนนอน เสื่อบ่อนนอนเพิ่นอยู่ เพิ่นนอนเสื่อปิกนิกแม่นบ่ ข้อยผัดนอนเสื่อธรรมดา เออ เสื่อใหญ่ๆ ข้อยนอนหัวซ้ำ เพิ่นผัดนอนปิกนิกซ้ำพี่ผู้เดียวเพิ่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นไว้ใต้เสื่อปิกนิก เสื่อปิกนิกข้อยก็เอาสาดฮองอยู่
เออ
แม่นบ่ฮองมันก็ลงบ่ได้ เขาอัดมันแจกอยู่ มันบ่เป็นปล่อง เงิน 40 บาท ผัดเห็น 20 บาท ซาวหนึ่งกับใบลอตเตอรี่ข่อยนั่นมันบ่เห็น